เพิ่นเอาอย่างแน่มาส่งให้เฮามื้อนี้
เอาบล็อก
เอาบล็อก น้องเมย์กับน้องปูปลา เอาบ่เฮือนงามบ่ เออ เอ้ยว่าเจ้างามกว่าเฮือน ผู้ยืนอยู่ห้องบุญนะปะ เว้ากันคือสิอายๆเคินๆแทบบ่ได้พ้อกันตะลนกันเนาะ อืมสิพากันไปใช้นี่ บ่ สิพากันไปใช้ มาวัดสปอร์ต เอ้าไผเราเพชรวัดสปอร์ตแถวนี้ <laughs> มาวัดสปอร์ต มาเอาน้ำไผ่ ฮะ ไว้แท้นี่ อ๋อโธ่ อยากสะท้อนแสงดาวพ่อพี่น้องไอ้ สายสองจวด โดย กลับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะผู้ บล็อกก็มาส่งให้เรียบร้อยเลยเนาะ ที่ทั้งแม่น้องหนิงโทรมาว่าเพิ่นมาส่งบล็อกเด้อสาวบุญเด้อเพิ่นนะ แล่นมาบ่ทันเพิ่นเนาะเพิ่นเมื่อก่อน แต่ได้โทรหาทางห้านเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าสะดวกมาจ่ายอยู่ในห้านได้ก็ได้เดี๋ยวหรือว่าถ้า มีเครื่องมีของหน่อยถ้าสั่งอีกบัตรเดียวอีก โอ้เฉพาะอันนี้ก็จะสิมีเงินจ่ายเพิ่นหรือบ่เนาะแล้วว่าถ้ามันหนาจังมันจะจ่ายเพิ่นนะ โอ้ปูนก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หนึ่งโตนไว้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ ทั้งปูนทั้งบล็อก ครบเลย เอ้า ตรงนี้มันได้ของเดียนป่ะใช่ละ ไอ้โอ้ อืม ยิ้มเป็นแป้นโห สบายดีเป็นยังคือว่าของเดียน
โรงเรียนไปแต่เพิ่นบ่เรียน
ฮะ พี่มาอยู่ที่ห้องพี่
ไป
ไปแต่พอได้เรียน
โดย
เอ้าเป็นจังไรก็มาไปไปโรงเรียน
นี่ครูบ่ได้สอน
โอ้ เอ้ยนี่ไง
เอ้ยนิ้งไปพร
เอ้ยนี่ไปพอน ไป ไม่ไรอะนะเคยเห็นอยู่บ่เอ้ยพอนนะ
เคยเห็น
บ่เห็นอันพอนท่าอะไร คนสารวัตรเด้อเพลงแบบไร
เพลง เพลงถาดอีหัง
เพลงธาตุอิงหัง
โดย
ซ้อมสิมาเต้นงานบุญธาตุนี่บ่
โดย
มาเต้นมื้อใด
วันยังวะ
บอกหน่อยเด้อสิไปเบิ่งเด้อ
โดย
โอ้เจ้าได้ได้ซ้อมท่อนอยู่บ่เจ้านะ
บ่
บ่ได้ซ้อมพอน
โดย
เออ เอ็นนิงซ้อมพอน สิไป
โดย
พอนในงานบุญธาตุอิงหังสิ
โดย
ได้ที่เท่าไรเด้เนาะที่จุยบ่จ๊ะ <laughs> เห็นไอ้พอนท่าอะไร อ่อนอยู่บ่แอวนะ
อ่อน
เอาลองมาดูค่ะลองมาดูค่ะ เอาไว้
<laughs>
<laughs>
เราผ่อนหาได้เลยวะ
เอา
เห็นแต่เราเห็นแบบนี้
เฮ็ดไปได้บ่ดูให้ลองดู
เราอย่างแล้วเราก็เห็นแบบนี้
มันนั่งควักแน่นะ
<laughs>
<laughs> อย่างว่าเลยเฮ็ดท่าแบบนั้นนะเออ แต่ว่าเตรียมใบงานบุญธาตุห่างมือได้เพิ่นเปิดดินน่ะเห็นเพิ่นกลางเต็นท์ได้สี่ห้ามื้อได้
เพิ่นเปิดแล้ว แต่ยังบ่ได้ฮอดมือแท้มัน
เปิด เปิดอะคือบ่มีคนขายเครื่องมีแต่เต็นท์
เบื้องคุณเบื้องสุดมีแต่ ถาดปุ้งเป้า
อืม สัตว์ปุ้งเป้า
โดย
สัตว์บังปุ้งเพิ่นเอิ้น <laughs> โอ้ทางพ่อสร้าง มา สองหนุ่มบ่ลังมานี่
มาหาแต่คนแง่คน
อาหารแต่แยก ปะไปให้ทางพ่อตู้ปะ ได้บ่นี่คือสูงแท้บ่นี่ เพิ่นเอาหยังแน่มาส่งให้เฮามื้อนี้
เอาบล็อก
เอาบล็อก กับหยังแน่
เอาแต่บล็อก
เอ้าปูนก็มีปูนอยู่ซะ
พูดมาส่งเมื่อวานน่ะ
โอ้มาส่งวานนี่เลย
โดย
อ๋อสบายดีตู้
สบายดี
โดยเอ็มร้อยกระแลม เติมกำลังโอ้ยยอดไปอยู่มื้อนี้เนาะเอาแม่กระแลมจะบ่เอาบ่ ยินแขวบ่
ไปพุ่น
ไปใช่น่ะ
เพื่อน ไปเนาะ
อืม คิดว่าเพิ่น มาพี่ได้มื้อนี้ เอามาสร้างสบายดีเด้อ โดยพ่อกันตอนแรง วันนี้ สายจวด
ใจขอบใจ
โอ้สองคนเนาะ หรือว่าไล่ลายพอสมควรอยู่ กันรอบก่อนก็รอบเลยจัง กันห้องบัดนี่ อืม พอก็ได้จังได้อันนาเทคานเทคานจังได้ตั้งมุงกบเนาะ เมื่อได้ตั้งมุงกบกะว่าถ้าจะได้เตรียมไว้มาถ้ามาได้
ชื่อมากแล้ว
มื่นท่านอยู่ปะ
ทัน
มื้อนี้บ่ทันนะเฮาเฮาบ่ทันมื้อนี้ <laughs> โดยถ้ามันข้ามไอ้เพื่อเฮาแล่นมาแต่พุ่น
มือแล้ว
ถ่ายไปนี่เนาะ
มื้ออื่นเฮาสิเอามาตอนเช้า อืม โดย ก่อน อ่ะอ่ะนี่เบ้พี่แล้วนะมาบังเฮือนงามก่อน เดี๋ยวจะไปหาแม่เจ้า อืมอืมอืมเนาะ ดีใจวะนี่
ดีใจ
เอ้าสองสาวไปยังนั่นนี่ละ น้องเมย์กับน้องปูปลา เอามาเฮือนงามบ่ เออ เอ้ยว่าเจ้างามกลัวเฮือน ผู้ยืนอยู่ห้องบนนะปะ ว่ากันคือสิไออายเคินแทบบ่ได้พอกันตะลนกันเนาะ อืมสิพากันไปใช้นี่ บ่ สิพากันไปใช้
มาเอาพาสปอร์ต
มาวัดสปอร์ตเอ้าไผเราเพชรวัดสปอร์ตแถวนี้ <laughs> มาวัดสปอร์ต
โดย
มาเอาน้ำไผ่
แม่บุญเพิ่นฝากมานำสาวบุญ
แม่บุญฝากมาน้ำสบุญ
โดย
ของเจ้าบ่สัน
แม่น
โอ้ย เพิ่นว่าไว้แต่ว่าคนคนงามๆสิมาเอาคนว่า เอาแล้วบ่ได้ว่าฮู้ว่าเป็นของเจ้าแล้วเบิ่งก่อนแม่นอยู่บ่
เพิ่นผูกอุโมงค์ โอ้
เบิ่งก่อนเบิ่งฮู้ก่อนได้จังไห้เนาะจับโอ้ อุ้ย เออ เอาน้องเมย์เกิดอันว่าเดือนสองวันวันที่หกบ่
ฮะ
เดือนหกวันที่สองบ่
บ่ เขาเกิดวันที่วันที่เจ็ดเดือนห้า
โอ้ที่ท้องพุ่นเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งดูดุมโอนบัตรอายุเนาะตัวนี้ที่มันเกิดอยู่พี่ เดือนเจ็ดวันที่ห้า
โดย
อืม
ฮะใช่บ่
เอ้าจะบอกยังไงกินนี่นะ
วันที่เจ็ดเดือนห้า
วันที่เจ็ดเดือนห้าโอ้ โอ้มันจะเอาวันที่ก่อน แม่นอยู่บ่เจ้านี่นะ
อ้าว หมดตรงปุ๊บ
อุ้ยแด่หุยอยู่ <laughs> ว้าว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  เบิ่งเลยชาวบ้านแม่นเจ้าบ่เอาเลยเบิ่งอยู่แม่นอยู่เอ้ยบังเอาเฮียแล้ว
โอ้ย คุณนอกทำอะไรออกมา
เราเบิ่งก่อนเราเบิ่งก่อนแม่นอยู่บ่เจ้านะ
เออเขาเปิดเบิ่งทางใด
เด้
อุ้ย
ตื่นเจ้าของ แม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
เฮ้ย เบิ่งดีๆก่อนนะมันมีหลายหัวเล่นในรถเอื้อยนะอย่าเอามาพิษ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วบ่ อืม
โดยขอบใจเลยทางสายบุญ
โดยพอดีทางแม่บุญเพิ่น ฝากมาให้เพิ่นใน เพิ่นว่าเพิ่นไปอีหยังก็หลวงพระบางบอกเพิ่น สิไปไทยบ่นะเฮ็ดวัดสปอร์ตนะ
โดย
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ไปเมื่อไหร่
ยังบ่ฮู้
ไปเฮ็ดไว้บ่
โดย
เอ่อ
เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปอยู่ไทยเด้ พอดีกับน้องเมย์ปะสติงแล้วเลยบ่ได้ไป
บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงซ้ำเด้อบ่ได้ไปเสติงแตกก่อน
โดย
อืมก็เลยบ่ได้ไปบ่ปูปลาเป็นนายเจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดย
อืมคือกลอกกแลกเธอเลย พวกหน้าตาป้าผู้สาวเฮ้ยมันชิวลายแท้อันนี้ อืมเนาะพอดีทั้งสาวบุญมาพ่อพี่น้องเลยเพิ่นฝากบัตรสปอร์ตมาให้ทางน้องเมย์ เลยโทรให้ทางน้องเมย์เพิ่นมาเอาอยู่นี่พอดีทางเอื้อยมาเวียกอยู่นี่นางเอ้ย
โดย
ไหนอยู่ดีไม่แห้งคือเก่า
โดยอยู่ดีมีแรง
แห้งแห้งปึ้งปึ้ง ไปเฮ็ดเวียกได้แต่บ่
มีแต่ปลูกผักอยู่สวน
มีพักอย่างในในสวนนะ
มะเขือเขาไปส่งเมื่อวานนี้
มีหลายบ่
เก็บบางเทื่อก็ได้เต็มกระตา
ป้า จะมือสิไปขอมาเนียนใส่กบเด้อ
โดย
<laughs> เออเออ โดย อ่ะเนาะโอเคไทยละเอ้ยมีแต่เจ้าเจ้าเมื่อเขาทักคนหยาเด้อโดยโดยโดยไป
โดย โดย
โชคดีโชคดี <laughs> ไปทันมานี่น้องนี่บังเกิดงามเราเอาพี่นะเอา ทางเอ้ยมีกับปูปลา มาเอา บัตรเนาะครับเด้อสองสาวเพิ่น อืม ต้องพอสร้างมาสองคนแต่ไว้เนาะ ก็สิหอบเพื่อนบ่เลย เอายายนี่เห็ดไปช่างอันนี้ <laughs> เห็นยังยาย
สบายดี
สบายดียังคือยายคักเนาะนี่ <laughs> ยังเห็ดยังนี่นะ
ตัดขาเตียง
เออแนวขีดเรากับคักได้ขีดทานไพ่พเสร็จขาเตียง
โดย
ขาเตียงนั่งนี่
โดย
เออ เอาบัตร โอ้ เอ๊ะแล้วเห็นนะโอ้ตัดเด็ก อืม
คือได้ยินตอนโทรไปได้ยินเสียงน้องพิงบอก
ตอนไหน
ตอนโทรไปเป็นไง
เมื่อกี้นี้
มันโทรไปสิบสองโมง
ตอนที่เจ้าว่าว่าไอ้เพื่อนเอาเครื่องมาส่งหรือว่า
โดย
เสียงลูกน้องแต้ว
โอ
อยู่น้อง้แกงน้องไม้
ว่า
เลย
คือได้เสียงน้ำพิงอ้าน้ำพิงบ่ได้ไปเวียกว่าเออบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไปไปหน่อยก็เมื่อครับเพื่อนได้นี่
เออ
เนาะเลย
เห็นว่าวันพุธเนี่ยเราเป็นพักเวียก
อืม บ่ได้พักไม่แต่นั่นพักน้องบิวบอกเป็นบ่สำบาย ได้มาเบิ่งเพิ่นได้เอาใบบินใบเจ้าอยู่บ่
บอก
แล้วฮู้อยู่ว่าราคาเท่าไหร่
เพิ่นบ่ให้เบิ่ง
เพิ่นบ่ได้ให้เบิ่ง
เลย
อ่ามีหยังแน่ป้าไปบอกแน่
ที่แต่เพิ่นให้เซ็น
ให้เซ็นมารับบ่
เลย
ป้าไปพุ่นก็ได้ มีหยังแน่เพิ่นมาส่งให้เฮามื้อนี้อันส่งมื้อนี้มื้อเดียวเลยเมื่อวานนี่พ่อ
เมื่อวานนี่แน่
อ๋อป้าป้าป้าไปเบิ่งก่อน ของที่เพิ่นมาส่งมีหยังแน่ อืม บอกจะก้อยนะแม่นิง
อันมาส่งหมู่บ้านนี่หก หกร้อย
มาส่งเมื่อวานนี่หกร้อย
เลย
ตัวกองได้ตัวหกร้อย
หกร้อยหันกล้องนี่กับเอาขึ้นเนี่ยแล้ว
โอ้เอาขึ้นให้เพิ่นกอน้ำแน่
โดย
ตัวตัวนี่หันยังไม่ได้เอาไปเนาะ
โดย สี่ร้อย
อืม ตัวนี้สี่ร้อย
โดย
แล้วก็เอาขึ้นให้เพิ่นกอน้ำแน่
โดย
ก็พอดีเป็นพันก้อนบ่
เพิ่นว่าว่าพันแต่เพิ่นมาว่าหกร้อยแล้วมันเจือนรถเจือนนะ
เอ้า
แต่เครื่องหนึ่งได้น้องนิ่มไปคนมา
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นเอามาแถมอยู่บ่
ถามเพิ่นอยู่เกี่ยวกับเพิ่นบ่ได้ว่าใด เดี๋ยวมันเจือนแล้วก็โตอันนั้นแน่เลย
เจือนอยู่ไส
ที่ทางมา
โอ้ซำนี่บ่
เจือนบ้านนี่ แม่น
โอ้ใครอยู่เพิ่น
แล้วก็เด้แม่นไปเปิดสั่ง
อืมอืม
มามื้อเช้าก็เจือนอีก
เอ้า
มาบ้านก็เจือนมามื้อเช้าก็เจือน
เจือนของเก่าแล้ว
บ่มามื้อเช้าเจือนอยู่ทางโค้งพุ่น
เพิ่นใส่ลายบ่ร่นบ่
เพิ่นใส่แต่ทางก้นเลย
อื
อยู่มันขึ้นสูงเลยเป็นใส่สูงแบบนี้แหละ
ม ตั้งขึ้นแถวเดียวกันบ่
มันเห็ดเพิ่นเห็ดแค่น้อยแต่ว่าเห็ดสูงขึ้น
อืม เอาเป็นกองเป็นตั้งให้เฮาอยู่เด้ ตั้งนี่ได้ตั้งหนึ่งนี่หาสิบก้อนนะเจ้านับเบิ่งนี่ตั้งหนึ่งลงมานี่หาสิบก้อน มันมีจักตั้งเด้ แต่ว่า
ตั้งละห้าสิบก้อนบ่
แมน ตั้งหาสิบ
ตัวนี้ก็สองเนาะสองตั้ง
ร้อยก้อน
ละร้อย
ร้อยห้าสิบ
ตั้งนี้ก็สอง อ้าวบ่เต็มนะตั้งบ่เต็ม
แล้วแล้วตัวที่เจ้าค้นขึ้นนะได้ค่ะมีบอล
มาอยู่ในนี่
อืม
เด็กขางมือนั่น แล้วก็เฮากับคนนึงเดี๋ยวเลย
อ่า อืม
คนกัน
แต่ว่ามีกองนี่เนาะแล้วก็กองนั้น
เลย ตอนนี้เฮาสั่ง
แล้วก็เพิ่นก่ออ้อมมาเนาะ
เลย
โอ้แม่นี่ดอกก็ยังเหลือบักลายต้องห่านเพิ่น
เลย
แล้วก็มีอย่างแน่บัดนี้
แล้วก็มีปูนแล้วก็มีเหล็ก
ปูนจักสอบ
ปูนละเช้า
ปูนลอยโอ้โห
มีต้องสัวแล้ว ปูนเช้าเช้าสอบ
อ่า
แล้วก็เหล็กหาเส้น
เด็กหาเส้น
เลย
ปูนซาว ไม่แผ่นชราเพิ่นเอาเมื่อคืนนะเนาะ
โดยเอามือเลย
พอโทรมาว่าเอาเมื่อคืนแล้ว
โดย
เบิ่งมาไอ้เพิ่นส่งมาอยู่แต่ว่าโทรศัพท์อยู่พุ่น เพิ่นบอกว่าให้เพิ่นถ่าเอาอยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเผา
โดย
ก็ได้ว่าให้เมื่อไปจ่ายอยู่ในห้างเพิ่นหรือว่ารอถ่าไปเขามีเครื่องได้ สั่งมาวันนี้จังเก็บบาทเดียวเขาบอกว่าสิพอเครื่องนี่ก็ยังสิบ่มีเงินจ่ายได้วะ อืมเนาะโดยก็เลยอัน น้องพอทองมีเอายังมา แมวหนิงใบใบตะดินขอบทองนะบ่
ใบเสียค่าไฟ
เสียแล้วบ่
ใบเสียค่าไฟเหรอสิเบิ่งว่า
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจ
โอ้ สบายดี
เด้อสบายดี
เนอะ
ใบเด่นขอบทอง
ปงไผ่
ของเอื้อยที่ว่าเราเพิ่นซื้อนะเพิ่น
โอ้ที่โอนซื้อหันบ่โอ
แม่นที่โอนซื้อนะเพิ่นให้ไปโอนซื้อ
้ ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
อืมโดยโดยโดย
สามล้านแปด
ฮะ
สามล้านแปด
อ่ะคือมี
ใบเดียว
บ่ฮู้กันเพิ่น
เอาเครื่องนั้นมาดูขอยสิเบิ่งใบบินที่เพิ่นส่งมา
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสามล้านแปด
นะ เบิ่งก่อน ว่าเท่าไหร่สาม
อ๋อ นี่บ่
สามรายการเนาะ
น้อย
สี่สี่ทางเล็กเนาะ
บล็อกเลยครบแล้วบ่
สามเลยจ้ะ บล็อกเล็กปูนเออเนาะ สาม
สามรายการ โอ้นี่เด้ ตะกี้หันราคาเครื่องเท่านั้นตกราคาเครื่องเท่าเนาะ มันมีไม่หาล้าน หาล้านเจ็ดแสนเก้าสิบพัน
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นอันหักหักอันแผ่นไมชุล่านี่หาแผ่นเนาะ
อืม
หาแผ่นนี่ ไล่เป็นเงินกีบนี่สี่แสน สี่แสนเจ็ดสิบหกพัน
มีค่าไม้ฮะเอา
แล้ว ค่าไม้หักออกแล้วบัดนี้ยังเหลือยอดรวมหันเท่าสิจ่ายเพิ่นตัวนี้
บ่ หาล้านสามแสน
หาล้านสามแสนสิบสี่พันบาทนี่
อืม
ตะกี้นั่นหาล้านเจ็ดแสนปลาย
เธอเฮาเพิ่นลบไม้สลาบ่
แม่นลบตัวนั้นออกได้ยังเหลือ ยังเหลืออยู่หาล้านสามแสนสิบสี่พันบาทนี่ ใบบิน
อืมอืมอืม
อ่างดูนี่มีอย่างไรล่ะ
เพิ่นส่งมาใหม่บ่นี่น่ะ
แม่น
อืม
อ่าคะแนน
เอ้า
อืม
นักเรียนบาทนี่
อ่านได้ไหมล่ะ อ่านได้ไหมล่ะ
อ่างดูนี่นี่นี่เพิ่นเขียนว่าอะไรนะนี่อันเด็กนี่
ฮะ
เอาอ่านได้ไหม
แน่นักเรียนบาทนี่
ไป บาทนี่ นักเรียนเนาะมีปูนเอ้ยมีปูน
มีปูน
มีปูนหนึ่งตนล้านสี่ เด็กห้าเส้นแสน เก้าสิบ แต่วันนี้บล็อกนี่สี่ล้านสองพันก้อน
อืมพันก้อน
เนาะก็เป็นรวมตกอยู่เป็นเงินตอนยังบริหักแผ่นไมชุล่านี่ก็ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าสิบพัน บัตรหักออกได้ยังเหลือห้าล้านสามแสนสิบสี่พัน
อืม
ยังไม่ได้ไปจ่ายเพิ่นเนาะ เลย
มีข้างหน่อยมีแต่อะไรลาย
งานบ่ปั๊บไปยืนอยู่ร่มมันปั๊บ
ขอบคุณป้าไปยืมอยู่ห้องผู้ผู้มัน
นี่คือว่าโฮมอยู่
แดดเลยเนาะ
มาบัดนี้ประเดชช่องนะ
อืมมาก่อไว้แท้อันนี้ สิแล้วเลยเด้ออันนี้นิ่มเลย
สองคนเนาะเรามาเหมือนเนาะ
เลย
อีกสามคนมาไปพุ่น
เพื่อนลุงน้อย
โอ้
เฮือนเฮือนไผ
เพื่อนลุงน้อย
โอ้ไปมุงแล้วพุ่นเนาะ
เลย
ไปมุงพุ่นแบ่งมาพี่แน่เนาะ อ่ะไม่แต่ว่า มื้อนี้ถ้าเฮาบ่ได้ไปจ่ายเพิ่นก็เดี๋ยวสิโทรขอบเพิ่นเพราะว่ามื้ออื่นจังได้ไปจ่ายเพิ่นอยู่ในห้างเนาะมีแต่เอาใบบิลมา
แม่น แม่น
แต่ว่าเพิ่นส่งมาทางแอปแล้วให้เอาเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นห้างประจำตั้งแต่สร้างเฮือนน้องอุทัยเจ้านี่นะ
เลย
แม่นตั้งแต่เริ่มสร้างแถวนี้
กะทั่วเบิดเลยทั้งบ้านน้องหมกน้องมวยเบิดดังเลยก็เป็นสร้างน้ำเพิ่นนี่ก็เชื่อใจกันได้
แม่ แม่
มีแต่ว่ามีใบเสร็จเลยเฮาก็ ถ้าว่าบืนว่างก็สิได้ไปพุ่น จ่ายเพิ่นอยู่พุ่น
อืม
อืม
อืมอีหยังนี่ซักลายบ่เลยนะ
อ้ายซักไหน โอ้ยซักไปได้ซักก็อ่ะ
ฮะ อ้ายซักให้
เลย
ซักว่าน่ะ
ไม่สติกเกอร์
โอ
โอ้เอาสติกเก้อร์ติดเอา
นึกว่าสักลายอะ
น้องนิงมาพ่อนที่มันนี่
โอ
เมื่อใดไปห้น้าพ่อนนะบอกให้เด้อสิไปเบิ่งเด้อว่าพ่อนอยู่บุญบรรทัดนะไอ้ท่าอะไรก็
เลย
พอมาพี่บ่
ไอ้ท่านี้
พ่อมันจะพอนะ อ้าวพ่อนคือ
เฮ้เฮ้ไปได้ไปไหน
จะพ่อกับเอื้อย
โอ้โห
อาจจะจะพ่อกับเอื้อยจะมาเนี่ยพ่อในแม่เบิ่งนี่
พ่อตัวไหน
อืม
อาตอนมาตอนแรงมันอ่ะนี่ อาจจะพ่อน่ะ
นี่จะเห็นนั่นนี่ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดอะไรอีก
แบบอันนี้
อ้าวมันจะพ่อน่ะนี่
แต่ละห่อเลย
เห็นมึงด้วยเลย
เออ
เฮ้ยมึงอ่อนอยู่บ่
เออ
เห็นมึงด้วย
เดี๋ยวเป็น
เอ้า
พ่ออยู่มันพ่ออยู่มันน่ะกับเอื้อยอันนี้
อ้าวบัดนี้พ่อน
อยู่โรงเรียนบ่ได้ซ่อมบ่ใช่
เห็นแล้วนี่
อืม นั่นแหละ
น้องนิ่มหันชีอ่อนก็ต้องนิ่งอยู่ค่ะแล้วพ่อนเนาะแต่ว่า
แม่น บ้าน้องนิ่งก็ <laughs> อย่าว่าได้
เออมากกะโหลกว่าดิว่าได้เฮ็ดแอลละเรื่องเดิมกูจัก
เออ
เว้นนี่ก็มามาหาแม่เว้นนี่ก็
เออ อืม
มาบ่ โอ้บืนเด้บืนชอบพ่อนบ่ดูว่าหยุดเรียน
เลิก มาซ้ำมันผิดบริยุทธ์เลย
มันเสาร์วันที่กับหยุด
แม่ พรตลอดพอไก่บุญเลยเด้
อ๋อ
พ่อนอยู่โรงเรียนบ่หรือว่ามาซ่อมพ่อนอยู่นี่
พรยงเฮียน
อ๋อ
แล้วเพิ่นพักเวลาใด
ผักต้นเทียงเลย
ตอนนี้บอกว่า
ดีไปจอบบ่
บางเทื่อก็พ่ออยู่ศาลาวิธีการ
บอก
มาสอนพ่ออยู่นี่
บอก โอ้ยเพิ่นกลางเต็นเต็มเดี๋ยวสิไปพรใช่
อืม
บอกอาจารย์มาสอน
พ่อนอยู่เทิงบ่
เลย
อ๋ออืมอืมอืมเนาะ อ๋อ เอาซันแม่นี่ได้สั่งเครื่องสั่งของมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่แต่ว่าให้ทั้งแม่น้องนิงกับน้องนิ่มอ่ะนั่งก่อนเนาะ
เลย
ขอบคุณขอบคุณทาง พ่อใหญ่ใจดี เพิ่นที่ได้ชื่อบล็อกเนาะแล้วก็ปูนเด็ก ทางสร้างเพิ่นมาดำเนินการในเบอร์นี้ ทางอ้ายเราบอกว่าอยากได้มงกบ มาตั้งนี่เด้มันสิเทเอ็นแล้วก็
แม่น
เทคานไว้ก็ พร้อมเอามงกบพร้อมขึ้น โดยมีแต่ใหายทางน้องนิ่มกับแม่ ยกมือขึ้นขอกระบุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นที่ซื้อบล็อกหนึ่งพันก้อนและกับปูนหนึ่งโตนเด็กหาเส้นเนาะ
โดยแม่น้องนิ้งอยากขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพาเงินมาซื้อปูน หนึ่งต้นแล้วก็บล็อกพันก้อนแล้วก็เหล็ก แม่น้องนิ้งอยากขอขอบใจเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุหมันขวัญยืนไปทางใดก็ให้ร่ำให้รวย
โดย
ไปทางใดไปรอดปลอดภัยเฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ห่างกว่าเก่า นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนไปทางใดก็ให้พบให้พ้อแต่คนจบคนดีพอเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลซอยคนทุกข์คนยากก็ ขอให้บุญก่อนเนี่ยหั่นบ่ให้เบิดจักเทื่อ ให้ซอยสู้พอเด้ออายุหมันขวัญยืนพอผาเงินมาทาได้ค่ะให้ได้กลับคืนไปหาพอร้อยเท่าพันเท่าพอเป็นหมโพมใส่ลูกให้หลานให้พอห่างพอมีเด้อสาธุ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรง
โดย
สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาคือแม่น้ำของเด้อ สา
โดยเนาะ
อืม
ตอนนี้นิ่มดีใจอยู่บ่
ขอบใจสะบุญเด้อแล้วก็บ่ต้องมีที่เป็น
เลย
โดย
สะพานบุญให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งอายุหมันขวัญยืนไปทางใดมาทางใดก็พบพ่อแต่จบแนวจบแนวดีให้ห่างให้มีเด้อสาธุ
สาธุ เลยสา
โดยเนาะ
ธุ
แต่ว่าพังเบิ่งเบออื่นเพิ่นแหละสิซื้อบงกบมาบาทนี้
แม่น แม่น
อันนี้อันไปเผามาเผาแน่
ไปพามาเผา
เอาเบิ่งเครื่องเย็นว่าเครื่องเพิ่นเอามาให้บ่ครบ ว่าสิให้เพิ่นถ่าเอาเงินแหละแต่ว่าเพิ่นถ่าบ่ไหวเพิ่นมีคิวหลาย
แม่น
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเราว่าไปจ่ายอยู่ห้านก็ได้
โดย
อื่น เนาะ
โดย
โดย อ่ะบาดนี้มีแต่ว่าบ่อื่นจังเข้ามาใหม่น้องนิ่มก็มานำแม่คือเก่าบ่หรือไปป้อนน้ำเบื้อย
มา
อืมเดี๋ยวสิซื้อขนมมาฝากเด้อคิดว่าเจ้าไปโรงเรียน
นอน บ่ได้เมื่อแต่คืนนี่
บ่ได้เมื่อเลยอาบน้ำอยู่บ่
เนาะ
อ้าว
โอ้อยู่พี่น้ำบ่อึดเนาะ
โอ้น้ำไหลจากจากสิบ่อาบเอ้า
มาได้นิ่มดีใจบ่
คักบ่บัดนี้โห
ดีใจคักดิ
แล้วบ่มีโต๊ะเขาอยากขายเสื้อ
จะขายเครื่องขายหยังบัดเนี่ยมึงมีเจ้านะมันวางขายขี้ฝุ่นนี่
ให้มันอันนั้นอีกก่อนจักหน่อยเดี๋ยวมันนี่มาหมู่มาหลายๆก่อนเด้อ
เออ มีหมู่บ้านอีกก่อนเนาะ
แต่สะบุญนั้นแห่ซ้ายถามเลย
อืม
อันพอน้องนิ่งว่าได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีรถแก่
อืมคือเก่าอันแหละเนาะ
เอ๊ะก็เฮาให้ผู้อันนั้นไปแก้ให้อีกได้บ่ ผู้ผู้อันที่เคยแก้
อันนี้ไปแก่อยู่พุ่นได้บัดนี้หันอยู่ท่าอุดมเพิ่นอยากได้อันสี่แสนพุ่น
อืม จะมีอยู่บ่รถ
ค่าแก้นะ
มี
หันหันรถน่ะมีบ่
มีสี่แสน
เฮาคือบ่
คันหนึ่งบ่ มามาส่งให้เลย
คือ
โดย
เอาคือบ่ให้เพิ่นคือบ่ตกลงกับเพิ่น
เฮายังบ่ได้ถามสะบุญ
เออ
แต่ว่าแห่ซ้ายพอน้องนิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิเอานำเฒ่าแก่แล้วเพิ่นพอน้องนิ่งอยากซื้อซอยผู้ใหญ่
อ๋อ
แห่ซ้าย
อืม คันหนึ่งสี่แสนบ่
พอค่าแค่คันหนึ่งสี่แสน
อ่ะสบายนั่นก็ไอ
โดย
รวมรวมรวมทั้งอันทั้งน้ำเพิ่นแล้วบ่รวมเบิดแล้วบ่ไอ้สี่แสนนี่
บ่เท่าค่ารถ
ถ้าค่าทารถแก้หัน
โดย
ใช่แต่เพิ่นเอาให้ซื้อ
ใช่พอน้องนิ่งเพิ่นสิเอานำเฒ่าแก่แหละแล้วให้เอาเงินเดือน
หรือว่า เพิ่น
ถ้าว่าสี่แสนเอาสองคัน
อ๋อ
โดย
ถ้าว่ารวมเสร็จไปเลย
บ่เท่าค่ารถ
ถ้าทอค่ารถแก้มานี่ซื่อๆ
ใช่แต่เพิ่นบ่เอาบ่
แต่ค่าซ้ายนั้น
ค่าใช้หันพอน้องนิ่งแล้วสิเอาซื้อเองเอาเงินเดือนเอาเงินเดือนซื้อ
บ่ โอ้ยก็คือเก่าหันแล้วซั่น
เออ
เนาะ
ทำหันบ่แพง
สไลด์สื่อ
เม็ดก้อนหนึ่งหกสิบพัน
เออโอ้เอาให้พ่อน้องหนิงชื่อแล้วจังเขาจัง
โดย
เออเดี๋ยวจะเอาเงินให้ใช่
คนในเนี่ยซื้อเม็ดก้อนหนึ่งหกสิบพันโดย
บ่แล้วแล้วจังว่ากันเออให้พ่อน้องหนิงอันนั้นรถ
ทำเพิ่นซื้อมาขายแล้วมันมันแพงกว่าเด้
มันสิแพงเออ
โดย อันนี้เฮาเป็นกรรมกรเพิ่นแล้วเฮาซื้อน้ำเพิ่
อืม
แม่น
น
เม็ดก้อนหนึ่งสามเม็ดก้อนก็
แม่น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  มันก็แสนปลายหนึง
เม็ดก้อนหนึ่งหกสิบ
กับพวกกันทำกัน
ฮะ
ทำกันได้แล้ว
ห้าแสนปลาย
ห้าแสนห้าสิบทำกัน
เออพอๆกัน
ทำกันบ่แม่งหนึ่งไง
คาว่าแกในลักซิบคือตะกาวนี่ต้องมาส่งในแกลักซิบเพิ่นเอาสามแสนอันนี้ไปแกอยู่คอง
เอาง่ายว่า
บ่แล้วมันไก่เด้
ห้านที่มาส่งเฮานี่
เออ
คือห้าแสนห้า
ห้าห้าแสนห้าเออ
ห้าแสนห้าสิบพัน
โดย
คือของเพิ่นเบิดเลยทั้งรถทั้งลาทั้งดินเลย
โดย
คิดว่า ในแต่มันก็เฉลี่ยอยู่พอๆกัน
พอพอกันเลย พอกันเลยแสนปลาย
อันมันเม็ดก้อนหกสิบสองเม็ดก้อนก็
โอ้ยมันแสนเจ็ด
แสนสาม
แสนเออประมาณนั้นน่ะ
แสนเจ็ด แสนเจ็ดก็เป็นห้าแสนเจ็ด
แสนแปด เนาะ
รวมเบิดสิแพงกว่าตัวนี้อีก
อืม
ก็ว่านั่นก็
เดี๋ยวสิโทรหาอันบ่าวนึงก่อนแป๊บนึง
ก็ว่านั่นก็เพิ่นเออ
โดย
เนาะ
โดย
บ่าวที่เพิ่นมาส่งขี้ดินเข้าเฮือนนี่
แม่นแม่น
โดย
บ่ยากดอก แต่ว่านั่นเพราะว่าทั้งพ่อน้องนิงสิซื้ออีกต่างหากเดี๋ยวจ้างแกมาอีกต่างหากมันได้ขั้นตอนโพด
แม่นมันมันบ่มันอันนี้ตัวนี้แหละมันบ่มีรถนี่แหละ
โดย ไปสันมิแต่ว่ามื้อนี้เอาสิได้กลับก่อนมื้ออื่นสิเอาวงกบมาให้แต่เช้าเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากไว้
โดย
แม่น
นางเด้อ
โดย
เอากินกระแลมไปก่อนมื้อนี้คิดว่าโตบ่ได้มา คิดว่ามีแต่ยายอยู่คนเดียว <laughs> ยายเราเสียงแล้วบ่มี
สั้นก็ไปรับน้องพิงมาเล่นน้ำเลยแล้วเนาะนี่จังว่าเผาเมื่อเอาเพิ่นนี่เลยนี่
แม่น เพราะว่าน้องพิงหันสามโมงเนาะเพิ่นให้เอาออกโรงเรียนเลยเพราะว่า
อ่
โดย
ไอ้เมื่อวันศุกร์เด้เพิ่นให้เมื่อไว
า
โดย
ถ้าเออฮู้ว่าเออนี่มานี่ก็สิเอามาเลยกินนี่
เสียมาพี่เลยว่านั้น
ยันมาได้ยันว่าเพิ่นยากแน่
แม่น
โดย
เลยบ่ได้เอามาเอิ้น สิพาน้องพิงมาดิดน้ำเด้อ
โดย
เออ
โอ้ยเตรียมรถ เหนียวเจ้าอุ้มน้องใหญ่ วันนี้หัน
เว้นเดิงเลย
ยันบ่รอดอันนี้นี่
เออนี่แหละนี่
กองกิดินนี่
เพราะ
จะเก็บใหม่ออกหาน้องรถเก็บบอกรถใหม่
ข้านตามอยู่แล้วแถวนี้
เด้อเด้อ
เพราะข้านตามแล้วเจ้า ไปจับไปยันวานนั้น
ไปใส่มิแต่เฮากลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อโดยโดยจังใด
โดย
เนยเนย
กันเนาะทางสบุญก็ขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้เนาะไปมาบอก
แม่น ไป
โดย
ทางกันนาช่างเพิ่นก่อนไม่ละมังระเบิดได้
ไปไป กลับป่าเด้อพ่อตู้
ไปไว้มาใบได้ตู้เด้อมื้อนี้
มื้อนี้ไปจวดมาจวดแน่
มื้อเนาะสิมาช่วงเช้ามื้ออื่น
เออ เออเออเออไปไป
เลย ไปเนาะ มื้อนี้มาสองคนคือเก่าบ่ อ๋อ คือเก่าคือเดิม
สองคนก็ไวเนาะโอ้
สองคนก็ไว้ อ่ะวันนี้
เออ
ก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเลย จังกะ ทางเฮากะสิ ได้กระปะก่อนบาทนี้ โอ้กินเออกินข้าวกับหยังมานี่
มื้อนี้ตำบักหุ่งกับแกงผัก
โอ้ นั่นแหละแนวบังดุงประตู กินแต่ชีนดาบังดุงตู้เราอะค่าเขียวเราอะ โดยโดย เอ้ยเดี๋ยวอันเอาแล้วเดี๋ยวเขาสิเอา แต่แบบอื่นเขามาบ่ทัน อันนี้มาละอะ ไปให้แม่เจ้าซื้อของกินชูพ่อสร้างอะสองแสนนะนางเด้อเป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจะดีคือเก่าเด้อล่ะเด้อ
โดย
ให้แม่จัดการซื้อในกบในกินแต่ยันว่าเอื้อยมาซวย
โดย
ซื้อพวกหยังกะในมันในได้เฮ็ดอยู่กินเพิ่นกะบ่ว่าหรอกว่าหยัง
โดย
โดย
เนาะมีแต่ขอเฮามี สู่เพิ่นกินแต่ละมื้อแหละเฮา
โดย
กับเพิ่นก็บ่ว่าหรอกว่าให้กินของแซ่บของนัวก็อยากให้มีรสชาติแน่เนาะ <laughs> ไปกลับแล้วบัดนี้สบายดีเด้ออีกรอบเนาะโดย อ่ะเวลากระจ้อจิ้นมากบ่อยากเมื่อกับเวลาอะไรมากเว้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเนาะ